เริ่มกันที่ผลตรวจ DNA ของพี่หลงก่อนนะคะ พอเข้าไปที่หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโปรไฟล์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ค่ะ พอเลื่อนลงมานะคะ เขาบอกว่าพี่หลงผสมมาถึง ยี่สิบสอง สายพันธุ์เลยค่ะ เขาจะแบ่งเป็น section มาให้นะคะ section แรกเป็นประเภทหมาเอเชียค่ะ ไทยหลังอานมีเปอร์เซ็นต์เยอะสุดเลยนะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันที่สองเป็นฉิงฉวนฮาวนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ตามด้วยจินโด
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหมาพันธุ์ใหญ่นะคะ พอมาดู Terrier อันนี้งงมากๆ เพราะมีชิวาว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
ทางแลบจะมีฐานข้อมูลเป็นพันธุ์สุนัขจากทั่วโลกค่ะ ซึ่งบางสายพันธุ์ถ้ายังไม่เคยตรวจหรือว่ายังไม่เคยมีการเก็บข้อมูล ก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบค่ะ พี่หลงก็อาจจะมีสายพันธุ์ที่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะเขาก็จะไล่ให้ดูว่าสุนัขแต่ละสายพันธุ์ที่อยู่ในตัวพี่หลงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันต่อมาเขาก็จะไล่ให้ดูค่ะว่าพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายมีเชื้อสายเกี่ยวพันกันยังไงบ้าง ส่วนหน้านี้เขาก็จะบอกนะคะว่าเจอญาติที่อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการเกี่ยวข้องกันค่ะ